แล้วพี่ไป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 เข้าไม่ได้หรือเข้าได้อยู่แต่มันเป็นเวลาไม่ได้
ฟาดลุงเนี่ยน่ะ
แต่ว่า
มีกฎเกณฑ์ลูกเอ้ย
หมูห้องเด้อหมูห้องเด้อ
ไอเกียรติ
คนเฮานี่
เข้าห้องจ้ะ
มันรุ่นนี้แล้ว
นี่อ้าวอ้าว
ผมเอา แม่ผมเอา
ถีบเลย
แม่แม่ มันก็บ่คือ
โอ้
ง่ายพูดเราง่ายพูดกูอย่าเอามึง
ยเป็นรุ่นนี้แล้ว
ง่ายพูด
กูเฒ่าแล้วที่มามั่วกูกูไม่ได้หรอกกูกินเหล้าม่วนกับลูกกับหลาน
ไม่ได้ไม่ได้น้องกินไม่ได้เฮ้ยน้องกินไม่ได้ เอาไป
ได้เบิดแต่ว่าผู้ชายที่มันจอแจกับแม่นี่ให้เกียรติกันไปนั่งเป็นสุภาพไม่ว่า
เวรกรรม เราเคยตีมันไงคะ
เดี๋ยวผมถามคำเดียวเด้อบ่แม่นว่าสิ เฮ็ดเขาได้ยังไงผู้ชาย
โอ้ ผู้ผู้หญิงเนี่ย
อันนี้ผมเว้าผู้หญิง
เออผู้หญิงก็บ่คิดดอกเด้อ
ไอ้สม
ผู้หญิงว่าสิให้เขานี่ยาก
เลี้ยงบ่เนี่ย บ่ให้มาง่ายดอกเด้อ
เออแต่แม่นี่เขาสิเบิ่งเบิ่งแห
โอ้เราก็มาแหมาเบิ่ง
เออ
โอ้ มาเอาเลยเท่ากันเนี่ยบ่กล้ามา
บ่ ยันแหวมิบ่
แต่แม่เขาบ่ให้เขาเบิ่งแหอยู่แล้ว
โอ้รับรอง
บ่ยัน มันบ่
ให้เบิ่งตั้งแต่นี้ก่อนให้โทษมันบ่ให้เบิ่งนี่ก่อน
แหมันมีจอมนะ
ให้เบิ่งนี่ก่อน รับรอง มาเบิ่งแหราคาเท่าไหร่แหแหมันเหรียญสองปากกันบ่แหหน้าสมอ่ะเขาจะสมมึงอ่ะ
เออเจ้าปาก
เหรียญสองปาก